สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านโซก้ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับบอนสีเก่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นบอนเก่าที่มีความสวยงามนะครับ สีสันสดใสมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าหญิงนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เจ้าหญิงเป็นบอนเก่าที่มีความสวยงามโดดเด่นนะครับ สีสันสดใสมากๆเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็เลี้ยงมาได้สามเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็กะว่าจะไว้ตั้งแม่นะครับ เพราะว่าตัวแม่ของเขาก็ได้ขายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็กะว่าจะเก็บไว้ตั้งแม่ แต่น้องๆของเขานะมีเยอะนะครับสำหรับเจ้าหญิงนะครับ ถ้าท่านใดมีความสนใจก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับ ทางสวนเราก็ยังพอมีแบ่งปันอยู่นะครับสำหรับเจ้าหญิงนะครับ ก็เป็นบอนที่หาดูได้ยากนะครับ ก็ควรเก็บสะสมไว้นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ช่วงนี้ราคาก็ไม่แรงนะครับสำหรับเจ้าหญิงนะครับ ราคาก็ยังจับต้องได้อยู่นะครับ ดูลักษณะใบของเขานะครับสำหรับบอนสีเจ้าหญิงนะครับ เป็นบอนใบสีแดงนะครับ ก้านใบก็สีแดงอมดำนะครับ หรือว่าดำอมแดงนั่นแหละครับ ส่วนใบอ่อนของเขานะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นใบที่มีสีแดงจัดเลยนะครับ พอเขาโตขึ้นมานะครับ ใบเขาก็จะเริ่มกัดขึ้นมามีสีอาจจะมีสีขาวปะปนมานะครับ เป็นจุดๆนะครับ มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับต้นลูกหรือว่าน้องๆของเขานะครับ เรายังมีหลายต้นอยู่นะครับ ยังพอแบ่งปันได้อยู่นะครับสำหรับเจ้าหญิงนะครับ เห็นไหมครับใบอ่อนของเขานะครับ จะแดงเข้มเลยนะครับ จะไม่มีสีขาวมาปะปนเลยนะครับผม สวยมาแต่เล็กเลยนะครับ หรือว่าแดงแต่เกิดเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไปลุ้นอะไรนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยงามจริงๆนะครับ แต่ดูยอดใบของเขาตัวนี้ก็โดนฟ้าผ่านะครับ หักไปแล้วหนึ่งยอดนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับสำหรับต้นพี่เขานะครับ ต้นนี้ก็กะว่าจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีโอกาสก็จะแบ่งปันเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ดูสิครับ มีความสวยงามจริงเลยนะครับ ดูลักษณะใบของเขานะครับ จะคล้ายกับบอนสีตัวหนึ่งนะครับ ที่เมื่อคลิปที่แล้วผมได้รีวิวไปนะครับ นั่นก็คือวังทองนั่นเองนะครับ ที่มีส่วนคล้ายกันมากที่สุดนะครับ วังทองกับเจ้าหญิงก็คือเป็นพี่น้องกันนะครับ แต่เจ้าหญิงจะเกิดก่อนนะครับท่านผู้ชม สำหรับวังทองก็จะมาทีหลังนะครับ แต่ลักษณะใบของเขาก็จะคล้ายกันมากนะครับ แต่ว่าเจ้าหญิงเนี่ยใบจะแคบกว่านะครับ หรือว่าเล็กกว่านะครับ เห็นไหมครับ สีสันของเขาสวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อทักทายกันเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกับการปลูกบอนสีอยู่ที่บ้านนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงป๊อกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ